ให้คุณผู้ชมได้ติดตามบรรยากาศกันก่อนนะคะสำหรับการท่องเที่ยวที่เกาะทะลุอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะนี่แหละค่ะสวยงามเหลือเกินนะคะเป็นหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดแล้วถือเป็นแหล่งดำน้ำที่สำคัญของอ่าวไทยเป็นแหล่งดำน้ำตื้นด้วยนะคะเนี่ยแหละค่ะก็จะเห็นมองเข้าไปลอดเป็นรูแบบนี้นะคะใต้ท้องทะเลก็มีปะการังสวยงามรวมถึงสัตว์น้ำต่างๆเป็นจุดเช็คอินของผู้ที่มาเยือนได้ด้วย ทางด้านของนายเผ่าพิพิธเจริญพักผู้ประกอบการรีสอร์ทให้บริการดำน้ำนะคะบอกว่าหลังจากที่รัฐบาลเปิดประเทศเปิดโครงการเราเที่ยวด้วยกันระยะที่สี่ส่วนขยายเพิ่มเติมอีกหนึ่งล้านห้าแสนสิทธิ์แล้วก็เปิดให้จองโรงแรมที่พักมาแล้วนะคะก็ส่งผลดีต่อผู้ประกอบการเป็นอย่างมากเลยค่ะมีนักท่องเที่ยวจองสิทธิ์เข้าพักต่อเนื่องประมาณร้อยละเจ็ดสิบในจำนวนนี้เนี่ยค่ะมีบางส่วนเข้ามาท่องเที่ยวดำน้ำที่เกาะทะลุ ก็คาดว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมนะคะที่มีวันหยุดยาวในช่วงกลางเดือนกับปลายเดือนนะคะเชื่อว่าจะส่งผลดีในแง่ของการฟื้นตัวของภาคธุรกิจการท่องเที่ยวค่ะ สำหรับปัจจุบันนี้นะคะปะการังบริเวณเกาะทะลุ ยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อย่างที่ผู้ชมได้เห็นนะคะก็ยังมีสีสันสวยงามเนื่องจากในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะคะที่เกาะทะลุอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้นะคะแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมชาติได้ฟื้นฟูฟื้นตัวอย่างเต็มที่ นักท่องเที่ยวที่มาดำน้ำส่วนใหญ่ค่ะก็บอกว่าชื่นชอบธรรมชาติใต้น้ำที่เกาะทะลุเป็นอย่างมากสามารถเลือกมาดำน้ำแบบเช้าไปเย็นกลับก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ยค่ะก็มาทำกิจกรรมทางน้ำกันนะคะมาพายเรือ
ครับ
แล้วก็มาดำน้ำก็ได้นะคะมาล่องเรือแบบนี้นะคะก็
ครับ